สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผม วันนี้ก็จะพาเข้าไร่นะครับผมชมบรรยากาศ ไถเป็นคลองยางนะฮะ อันนี้ก็เป็นป่ามันที่เราชมผลงานตัวเองนะครับ <laughs> ทั้งไถทั้งล่องนะครับ ก็ลูกไร่ก็โอเคนะครับสวยงามนะฮะมันไถให้นะฮะ อันนี้ไถร่องด้วยนะครับเป็นคลองยางอย่างนี้นะครับก็มันเกิดดีครับ เกิดดีก็อุ่นใจนะครับเขาจะได้มีเงินจ่ายเราด้วยนะครับผม <laughs> เพราะไถเงินเซ็นนะครับผมช่วงนี้ <laughs> ก็อยู่กับเจ้า MU5702 นะครับผมจากอาทิตย์ก่อนๆนั้นก็ ฝนตกนะครับชุก วันนี้ก็ ทางไปเข้าไร่ก็แห้งแล้วนะฮะ ไร่ละ200ครับพี่น้อง ทางไหนไถไร่เท่าไหร่ก็แนะนำกันได้นะฮะเป็นไถแบบดินทรายอย่างนี้ฮะ ดินทรายขี้เป็ดขี้หมูขี้ไก่ นะฮะอาทิตย์แล้วก็แปลงนะครับโล่งๆนะครับผมจัดไป20ไร่นะครับก็ถือว่าโอเคสวยงามนะฮะ สวยงามดีนะครับ นะฮะจัดไปครับ20ไร่นะแปลงนั้นครับอาทิตย์นี้แปลงนี้นะฮะ นี่ ก็ใครเอา หญ้ามันได้ก็โอเคนะครับแต่หญ้ามันครับนะฮะชมผลงานแปลงนั้นนะครับผม นี่ แต่หญ้ามันเอาหญ้าวะ โอเคนะครับก็จะไถแปลงนี้นะครับใกล้ถึงหน้างานนะครับอาทิตย์ก่อนๆก็แปลงนั้นนะครับแปลงนั้นโล่งๆอยู่นะเห็นไหมครับ ก็ ประทับใจเจ้าของไร่นะครับผมเจ้าของไร่ก็โอเคนะครับโอเค ก็ว่าไปครับต้องไถ2รอบนะครับผมนี่ฮะ อาทิตย์นี้แปลงนี้นะครับเจอหน้างานแล้วครับ1คลองนะครับ1คลองนี่ฮะหน้างาน1นะฮะ อันนี้2นะครับสองคลองนะครับ2คลองยางนะฮะ2คลองนะครับ3คลอง4 5คลองนะครับเป็น5คลองยางนะครับผม5คลองยางนะฮะ เข้ากันไล่กันเลยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ โอ้ลำมันครับอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ เจ้าของไร่ไม่เก็บออกเลย เราก็จะไถข้างในออกข้างนอกนะครับผม เพราะว่าทางนี้มันออกไม่ได้นะฮะทางออกอยู่ด้านนู้นนะครับเราก็ดูหน้างานก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ก็จะไถเก็บออกข้างนอกนะครับ ดูหน้างานก่อนนะครับโอ้ หน้างานเขาทำเป็นหลุมกลางนะครับเป็นหลุมกลางอย่างนี้นะฮะ แล้วข้างนูนนะครับเราก็ต้องไถกบเข้านะครับ เอาไม่เป็นไรครับเราไถกบเข้าให้เขาเลยนะครับผม เพื่อเป็นการสวยงามแล้วกัน ถ้าจะไถเบี่ยงออกข้างเดียวก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมผลงานครับ มานะครับเปิดของแรกมาแล้วนะครับโอ้ยดูลำมันสิครับพี่น้อง ตึกเลย เจ้าของไร่ก็ไม่เก็บออกโอ้ตายเลยคราวนี้ มันไถลำบากนะครับผมมันไถยากมากลำมันมันไม่ใช่เล็กๆนะครับนะ แบบทีๆไปเลยนะครับผานมันก็เด้งครับผมเนี่ยไม่ใช่ ของเรามันผานพรวนนะครับไม่ใช่ผานสับบกนะครับผม สับหมกนี่โอ้ยโอเคเลย เอาเท่าที่ได้นะครับผม เนี่ยดูนะครับลำมัน มันจะขาดยังไงครับเนี่ยดูสิครับ นี่แต่ลำมันทั้งนั้นเลยครับผม โอ้ตาย ไถให้สวยๆไถให้ดีๆสวยๆแต่ไม่เก็บลำมันออกนะครับดูพี่น้องนะครับมันไม่ขาดนะครับมันก็จะกองกันอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยดูสิครับจะมาไถยังไงนะครับ เนี่ย โหหนาปึ๊กเลย มันหนาเกินไปนะครับ โอ้ยมีแต่ลำมันเลยครับเนี่ย มันขาดเขาไม่กบทั้งหมดนะครับผมเหนื่อยครับไถเจอหน้างานอย่างนี้เหนื่อยนะครับขอบอกเลย เจอหน้างานนี้ ถ้าผมมาดูหน้างานก่อนเนี่ยผมไม่รับนะครับอย่างนี้200 บาทเงินเสียเงินปีหนึ่งดูเลยครับ แต่ดูหน้างานครับนี่ มันจะไหวหรือเปล่า มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับลำมัน เนี่ย มันจะไปถ่ายยังไงเข้าครับ โอ้5 ไร่ เห็นหน้างานอย่างนี้เหนื่อยเลยครับพี่น้อง เงินเซ็นนะครับเนี่ยไม่ใช่เงินสดนะครับ อย่างน้อยก็เก็บลำมันออกต้นที่มันใหญ่ๆก็น่าจะเก็บออกให้หน่อยนะฮะ ถ้ามาเจออย่างนี้ลกไม่ว่านะครับแต่ลำมันเนี่ยมันไถลำบากนะครับ ต้องถอยซ้ำถอยเก็บนะครับ ก็อย่างว่านะครับ ดูแล้วว่ามันไม่มีคนมาไถให้นะครับเลยไปเรียกผม เนี่ย เลยไปเรียกมาดูสิครับหน้างานลำมันมีแต่ลำมันล้วนๆเลยนะครับลำมันยาวหมดเลย เนี่ยถ้าเก็บแบบฝั่งนี้มันก็ไถสวยไถดีนะฮะปลูกมันมันก็ได้ผลผลิตนะครับผม แต่อันนี้ไม่เก็บนะครับไม่เก็บเลย ถ้าไม่เก็บก็ฟันนะครับให้มาฟันมาอะไรหน่อย อันนี้โอ้ ผมต้องเอารถเหยียบลำมันให้มันขาดมันแตกไปก่อนนะครับมันถึงจะไถได้นะ เหนื่อยเลยอย่างนี้นะครับเจอหน้างานลำมันเยอะอย่างนี้ ไหวหรือเปล่า ถ้าเก็บให้อย่างเงี้ยโอเคหน่อย นะครับ เก็บไม่ใช่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าเป็นรอยรถนะครับรอยรถรถอีแตนหรือรถ ที่ขนมันนะครับเขาถึงเก็บออกถ้าไม่มีรอยรถเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หนาตึกครับผม ครับมาชมผลงานกันครับผมไม่มีตากล้องนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนบุกลำมันมันต้องคุม control ด้วยนะครับยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะฮะ ครับผมปิดหัวงานครับส่งงานนะครับผม ก็จะพาชมนะครับว่าจากลำมันเยอะๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สาหัสมาก บอกได้คำเดียวว่าแปลงนี้สาหัสมากนะครับผม นี่ฮะ มันก็จะ เดี๋ยวนะฮะมันก็จะ มีลำมันบ้างนะครับผม อันนี้ก็ต้องโปรดเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าลำมันเยอะจริงๆนะครับแปลงนี้ ปิดหัวงานแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับส่งงานนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ นะครับส่งงานนะครับ จากน้ำมันเยอะๆนะครับหนาตึกน้ำมัน โอ้เจ้าของที่มาแล้ว <laughs> นี่นะ นี่ฮะส่งงานนะครับ นี่ฮะเจ้าของที่ฮะ เรียบร้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อันนั้นเซลฟี่เนี่ยเพิ่น